ผู้คนทั้งหลาย วันนี้ก็ กลับมาอยู่ช่องที่ชื่อว่าสมัยเทปโปรกันนั่นเองนะคะ อ่ะ นะ ทุกคนน่าจะสงสัยว่า เอ้ยไม่ดิถุยเอาใหม่ใหม่ทุกคนน่าจะรู้ว่าคือทุกคนเคยเล่นเกมนี้กัน เราเคยลองใช้อันนี้ แมวหายไปไหน นี่เดี๋ยวผมพาไปดู ดู ไปเลย ได้ยินเสียงนั้นไหม นั่นเสียงเพื่อนตัวเอง นั่นกูโดนตี What? อ่า this cute. นี่ไงตะภาพเป็นกู เพื่อนเพื่อนจ๋าเออ นั่นสม โอ้ยเลยหันแสบหู อยากได้ยินเสียงสตาร์ทว่ะ เออ come on baby. Mm, this is cute you. I love sad faces. Love เพื่อนเหรอ อ๋อ เอ้า ตีกูไอ้ทุยตีเพื่อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หาซื้ออาวุธใหม่ก็ได้ เฮียแบตหมด มือถือผมเป็นหมด ขอชาร์จมือถือกัน เรียบร้อย I love this. ถุย Gently Apple ฮะ เพื่อนมาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวดูอีนางหมดดูดูคนนี้ <laughs> ไม่ได้ โดนแกล้งเหรอ มาผมจัดการให้เออ นี่ โอ้ย โอ้ เผลอตีเพื่อน เนี่ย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  มาดิ อ้าไม่ไม่ ไม่ โอเคขอตั้งตัวใหม่ โอ้ กันที่จะพระกันหมดมาดิ มาเลยดิ จัดเกจัดเกจัดเก พลังหมดพลัง โอเคโอเคโอเคขอตั้งตัวใหม่ โอเคโอเคผมลงไล่ ผมลงไล่เฮลเฮลเฮล รอดตัวด้วย ไอคุกกี้ เย้ เย้ นะ คุกกี้พวกคุณทำผม เจ๊ ทำอะไรเพื่อนผมฮะ มึงทำอะไรเพื่อนกูอ้า อุ้ยแสบหู นี่นี่คนนี้ แม่งมาหาป้ามึงใครก็ได้ได้ได้อ้าย ไกลก็กระโดดในการ
You died in slap battles, garbage, couldn't be me.
ใช้กระโดดในการหนีออกจากบอล บอลบอล เอ้าพัง เชี่ยเชี่ยพัง แม่งพัง เดี๋ยวคู่นึงผมต้องไปฆ่าตัวตายก่อน เพราะมันพังเรียบร้อย เรียบร้อยพัง เออแล้วแบบยังไง ผมว่าผมใช้อันนี้ มาแล้วหนึ่งดอก ไปแต่โดนตีเอ่ย โอ้ปลอม นั่นกูโดนตีตูดได้ เอ้าไม่ได้เข้าร่วมมั้ง เออตายได้ไงวะ ฟังเสียงดูดีๆทุกคน ออกไป แกไม่ได้จุ่มร่องค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ yes อ่ะฮะเองเอง อ่ะฮะ อะไรเหรอ นั่นมันโดนตีตูด <laughs> Oh my god อะ ถุงมือ เฮอร์เลอร์ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เพื่อน ถุงมือสี่มิติ คือมันไม่ได้อ่ะ
Died in slap battles, garbage.
มัน คือมันไม่ใช่อ่ะมัน อันนั้นคือมันตีแล้วมันหายเลยอ่ะ อันนั้นมาขอรัน มีใครอยากให้ผมโดนติดตูด เรียบร้อยสองครั้งต่อ จากหรอวะ นี่ไงเสียงมาจากคนนี้ ย่า ตื้อตื้อ ตื้อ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  and then ไม่ไหว เฮ้ยตัวเป็นเซลลี่อะ ชุดเป็นเซลลี่นะ Oh my god โอ้ empty โอ้ เพื่อนผมหาย เนี่ยเลยโดนสอง <laughs> หมดเลย งั้น ผมต้องขอเอาตัวลาไปก่อนละกันนะ มันวุ่นวายมากเลยอะ บาย